สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel นะครับ และอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งในการติดตามผมก็คือในเพจของ Facebook นะครับ CBR Party คลิปวิดีโอแต่งซ่อมรถท่องเที่ยวครับ วิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของการเข้าเกียร์ที่เหมาะสมต่อรอบเครื่องยนต์นะครับ ซึ่ง หลายๆคนก็คงชำนาญกันดีอยู่แล้ว แต่ว่าวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของการเข้าเกียร์ที่เหมาะสมที่สุดต่อรอบเครื่องยนต์นะครับ ซึ่ง ในรถ standard เดิมๆนะครับ ก็จะมีแรงม้าสูงสุดที่ 15.5 นะครับ 15.5 แรงม้านะครับ ที่รอบเครื่องยนต์นะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นของที่เขาทำไว้แล้วนะครับ ในการขึ้น dyno test ขึ้นมาแล้วก็ 15.5 ที่ 9,900 รอบนะครับ 9,944 รอบต่อนาทีนะครับ ก็เยอะอยู่ก็ตีต่างก็เกือบ10,000นี่คือแรงม้าสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้น ช่วงที่เหมาะที่จะเข้าเกียร์ที่สุดก็ 9,900 ครับ ก็คือลากถึงขนาดนั้น แต่นี่ก็คือ รถ standard นะครับสำหรับคนที่ไปทดสเตอร์นะครับ ให้มีอัตราทดที่สูงขึ้นกับเดิมนะครับ ซึ่งอัตราทดเดิมก็จะเป็น 2.866 นะครับ อย่างรถของผมนี้ผมก็ใช้อัตราทดที่สูงกว่าเดิมนะครับ เป็น 3.00 นะครับ อัตราทด 3.0 คือใช้สเตอร์หน้า 14 สเตอร์หลัง เป็น 42 นะครับ ซึ่ง 3.00 ก็จะถกเถียงกันเรื่องของ การหมุนรอบที่ทำให้เกิด การสึกหรอที่ซ้ำซากอะไรพวกนั้นนะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนั้น แต่ว่า มันทำให้แรงม้าของเรานะครับ มาเร็วขึ้นในการทดสเตอร์นะครับ มาเร็วหมดเร็ว คือจะพูดกันง่ายๆก็คือว่าจาก 9,900 รอบเนี่ย มันจะลงมาเหลืออาจจะ 8,500 รอบนะครับ ซึ่งต่อจาก 8,500 รอบเนี่ย ม้ามันก็จะไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนเกียร์ในช่วงนั้น ก็สมมติ ประมาณ 8,500 รอบนะครับ แรกจะมาช่วงนั้นก็เตะเกียร์ มาพอถึงเกียร์ใหม่ ความเร็วใหม่ ความเร็วเพิ่มขึ้นไปจนถึงรอบเครื่อง 8,500 ก็เตะเกียร์เตะเกียร์ ก็เลยทำให้เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเกียร์ถึงชิดลงในการทดสเตอร์นะครับ ให้มีอัตราทดที่มากขึ้นครับ เกียร์ชิดก็ขี่ให้ได้สนุกขึ้น ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ การเพิ่มให้มันแรงเพิ่ม step แรงคือเห็นผลได้ชัดเจนที่สุดนะครับ แต่ว่าก็ต้องแลกกันกับ รอบเครื่องยนต์นะครับที่มากขึ้นที่ความเร็วที่เคยทำได้เท่าเดิมนะครับ แต่ว่าของ CBR 150 เราก็จะดีอย่างหนึ่งนะครับ คือใช้เข็มไมล์นะครับ จากล้อหน้านะครับ วัดที่ล้อหน้า ซึ่งมันก็ จะไม่ทำให้ไมล์เพี้ยน นอกจากเราไปเปลี่ยนไซส์ยางที่มากขึ้นหรือน้อยลงนะครับ ก็จะเห็นผลแตกต่าง ถ้าเราเปลี่ยนสเตอร์แล้วก็สามารถ ไอ้นี้ได้ สามารถ เช็คได้นะครับว่าก่อนเปลี่ยนและหลังเปลี่ยนเป็นยังไงอ่ะ ส่วนเรื่องของอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเราไม่กำคลัตช์ได้ไหม เข้าเกียร์ได้ครับ แต่นะครับแต่เราต้องใช้ความเร็วที่เหมาะสมกับเกียร์กับรอบเครื่องคือ3อย่างเนี่ยต้องสัมพันธ์กันนะครับก็เหมาะสมที่สุดไม่งั้นมันก็จะ ทำให้เกิดผลเสียต่อชุดเกียร์ชุดคลัตช์ของเราเอง แต่ว่าเวลาถอนเกียร์ในห้ามเด็ดขาดนะครับ ห้าม คือหมายถึงว่าไม่ได้กำคลัตช์นะครับเพราะมันจะเกิดการกระชากทำให้ล้อหลังสะบัด เกิดอุบัติเหตุได้นะครับจริงๆนะครับ ก็ เรื่องอะไรอีกล่ะ ก็คงมีแค่นี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ครับหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับใครหลายๆคนนะครับที่ อยากเข้าเกียร์เนาะแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะมันไม่กำคลัตช์เข้าได้ไหมได้ครับแต่ว่าต้องมีรอบเครื่องแล้วก็เกียร์ที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ แต่เกียร์ที่เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับอัตราทดสเตอร์ของเรานะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่อยากให้ผมทำวิดีโออะไรนะครับก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับแล้วก็แนะนำผมได้นะ ซึ่งถ้าผมสามารถตอบได้ผมก็จะตอบให้นะครับ หรือถ้าไม่รู้จริงๆแต่ผมจะพยายามจะหาคำตอบมาให้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ